สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเพาะมะเขือนะคะ เพาะเมล็ดมะเขือเพื่อที่จะเป็นต้นกล้าในการปลูกในหน้าฝน ก่อนที่จะเพาะเมล็ดมะเขือนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะเตรียมดิน ดินที่เตรียมก็คือดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน คลุกเคล้ากัน แล้วก็ใส่กระถาง ใส่กระถางแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม ขั้นแรกนะคะ แม่มะลิซ้อนจะปลูก เออจะเพาะมะเขือยาวก่อนนะคะ มีทั้งมะเขือยาวมะเขือเปราะ ลักษณะการเพาะเมล็ดก็จะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะเพาะเมล็ดมะเขือยาวก่อน ก็เอากรรไกรตัด แล้วก็เทเมล็ดมะเขือออกมาประมาณสิบเมล็ดนะคะ แล้วก็ทำเป็นหลุม ใช้นิ้วมือนิ้วนิ้วชี้เรานี่แหละค่ะ ทำเป็นหลุมประมาณลึกประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ นี่มะเขือยาวที่แม่มะลิซ้อนเทออกมาจากถุงนะคะ ก็ใช้ส้อม ใช้ส้อมก็ไม่ถนัดเหมือนใช้มือนะคะ ใช้มือจิ้มลงดีกว่า ใช้มือแล้วก็เอาลงหลุมประมาณหลุมละสองเมล็ดนะคะ เมล็ดที่เหลือ เมล็ดที่เหลือก็เอาหนังยางรัดไว้ทั้งถุงเมื่อสักครู่นี้นะคะ หนังยางรัดไว้แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น ถ้าแช่ช่องธรรมดานี้เมล็ดมะเขือจะอยู่ได้ประมาณสิบปี ถ้าแช่แช่ช่องฟรีซก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ เมล็ดมะเขือ แล้วก็เอาไว้ปลูกอีกหลายปีค่ะ แล้วก็กลบ อันนี้เราปลูกส่วนน้อย สิบ สิบเมล็ดนี้ถ้างอกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ มะเขือสิบต้นเลยค่ะ แล้วทีนี้มีแต่พื้นปูนแล้วปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำไป ต่อไปนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะเพาะเมล็ดมะเขือเปราะ ก็ส่วนผสมของดินก็เหมือนเดิมนะคะ มะเขือเปราะนี้ก็จะปลูกก็จะเพาะนะคะ เพาะเมล็ดประมาณสิบเมล็ด ถ้างอกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ต้นกล้ามะเขือเปราะประมาณสิบต้น สิบต้นนี้แยกออกเป็นกระถาง พอเขาเกิดแล้ว แยกปลูกลงกระถางก็จะสิบกระถางสิบต้นนั่นแหละค่ะ ก็เยอะอยู่ ก็ทั้งมะเขือ ยาว มะเขือเปราะ อย่างละสิบกระถางก็ประมาณยี่สิบกระถางนะคะ กระถางก็กระถางไม่ไม่ใหญ่ค่ะ แม่มะลิซ้อนปลูกลงกระถาง เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดนิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึง หนึ่งฟุตนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แม่มะลิซ้อนก็ปลูกลงประมาณ ใช้นิ้วทำหลุมลึกครึ่งเซนติเมตรเหมือนเดิม ก็ปลูกลงประมาณ หลุมละสองเมล็ดนะคะ อ่า ก็ใส่ลงไป เมล็ดมะเขือส่วนที่เหลือก็รัดยางไว้ดีๆ ก็ใส่ซองเดิมเลยค่ะ เอาหนังยางรัดดีๆ แล้วก็ไปใส่ในตู้เย็นไว้ก็จะเก็บได้ประมาณสองปี เอ้ย โทษค่ะ เก็บได้ประมาณสิบปีนะคะ ถ้าเก็บที่ช่องธรรมดา อ่ะ เสร็จแล้วก็รด รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็วางไว้ใต้ชายคา นี่เป็น ต้นกล้ามะเขือนะคะ แม่มะลิซ้อนจำไม่ได้แล้วว่ากระถางไหนเป็นมะเขือเปราะกระถางไหนเป็นมะเขือยาว เดี๋ยวถ้าเขาปลูกแล้วเราแยกต้นออกปลูกแล้วก็ ก็ ก็คงจะทราบนะคะ ว่าต้นไหนเป็นมะเขือยาว ต้นไหนเป็นมะเขือเปราะ นี่แม่มะลิซ้อนเพาะไว้สองกระถางนะคะ ก็หลังจากที่เพาะ แม่มะลิซ้อนก็วางกระถางไว้ในตรงชายคาบ้านประมาณ สองสาม วันนะคะ หลังจากนั้นก็เอาต้นกล้าออกแดด อันนี้ต้นกล้าอายุประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ต้นกล้าอายุประมาณหนึ่งเดือน แม่มะลิซ้อนจะแยกลงกระถางแล้วนะคะ จะแยกลงให้หมดเลยต้นกล้าทั้งหมดเนี้ย จะให้อยู่ในกระถางแค่ต้น แค่กระถางละหนึ่งต้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะแยกออกลงกระถางให้หมดเลยค่ะ ก็ใช้ช้อนนะคะ ตักลงไป เห็นรากไหมคะ รากเขา แตกเป็นสีขาวสวยเชียวค่ะ แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะไปแยกปลูก เอาช้อนตักควักลงไปลึกๆนะคะ ควักลงไปลึกๆ ก็ปลูก นี่ดินที่เตรียมก็เหมือนเดิมนะคะ ส่วนผสมดินเหมือนเดิมก็คือแกลบหนึ่งส่วน ดินร่วนหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน ก็ทำเป็นหลุมนะคะ ทำเป็นหลุมแล้วก็เอาต้นกล้าลงเลยค่ะ ต้นกล้าลงกระถางละหนึ่งต้น นี่แล้วก็กลบดิน กลบดินแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ตอนจะเอาต้นกล้าลงก็รดน้ำไว้แล้ว แล้วพอกลบดินแล้วก็รดน้ำเพิ่มอีก ให้เขาชุ่มชื่น รดไป แล้วก็วางไว้ตรงชายคาบ้านนะคะ วางไว้ตรงชายคาบ้านประมาณสามคืน สามคืนสามวัน หลังจากนั้นก็เอาออกแดดกลางแจ้ง เพราะว่ามะเขือนี้ค่อนข้างที่จะชอบแดดจัดนะคะ เอาวางไว้บนตั่ง หลังจากนั้นก็เอาไปวางไว้กลางแจ้ง ก็จะปลูกแบบนี้ละค่ะ แม่มะลิซ้อนจะแยกต้นกล้าออกทั้งหมดเลยค่ะ ก็ได้ประมาณยี่สิบมกระถางนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแยกออกให้ครบ ทราบวิธีปลูกมะเขือยาวมะเขือเปราะของแม่มะลิซ้อนแล้วนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่มะลิซ้อนด้วย นี่เป็นการปลูกมะเขือยาวมะเขือเปราะตอนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาพบกับการปลูกมะเขือยาวมะเขือเปราะตอนที่สองในด้านการบำรุงรักษาเพื่อให้เขาได้ออกลูกให้เราเก็บกินค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ